ไหน อ่า
ไม่ไปไม่ไปนะ
ฮึด ฮึดเออเอาเอาขึ้นเอาขึ้นกัน
ดึงก่อนดึงก่อน
เอาขึ้นกันดูก่อน เออ เออ ดูอะไรนะ มาดูอะไรเนาะ ดูอะไรเนาะมา จ๊ะเอ อะไรเนาะ
สวัสดีค่ะ
มีใครอยู่ไหนไหม มีไหม มีใครไหม
เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นกันค่ะ
น้องเพชรน้องพลอยอยู่ไหน
เล่นกับยาย เออมามานั่นดูโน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 ตีกันแล้ว ยองกันแล้ว
เอาไปข้างนอกดิ ไหว เออมันต้องแย่งมันต้องแย่งมันอืมว่าไรเด้อคนเนี่ย
ปวด ป๊าป๊ากัน ป๊าป๊า
พี่พลอยพี่เพชรอยู่ไหนพี่เพชร พี่เพชรพี่เพชรช่วยด้วย
ขอบคุณค่ะ
เออ ดึงอย่างเงี้ย
นอนตลอดเลยกินยาแล้วก็นอนพักผ่อนเยอะๆนอนทั้งคืนก็เลยตื่นเช้า
เออ
เมื่อกี้ดูดฝุ่นเก็บห้อง
อะไร
เอากองก้นแล้ว
นอนตื่นนอนตื่น นอนตื่น
หายบ่ละมึงขึ้น
บอ โอจ้า
จ้า
จ้า ตื่นอยู่จ้า
หัวจะกระซุงหน่อย
พี่เพชรจ้าพี่พลอยจ้ายัง จ้า
เพื่อน
เอาจ้าจ้าตั้งหัวไหมล่ะทำไม
จ้า
เออนั่นไงพี่เพชรจ้าไหน
เห็นหนูจ้าหรือยังคะ
ไหนไหน ไหนแกะไว้